สูตรปากกาขจัดคราบได้จริงเหรอ ดูจนจบคลิปแล้วจะอึ้งค่ะ sis เราจะทดสอบด้วยอาหาร สี่ ประเภทนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเปื้อนกันบ่อยข้าวแกงอย่างพะแนงนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะตอนพัดอยู่หอเนี่ยบอกเลยว่าเมนูนี้นะคะทำเสื้อพัดเปื้อนบ่อยมากและช่วงนี้นะคะ
เริ่มด้วย ค่ะ และ
อาหารที่เยียวยาจิตใจก็คือหม่าล่านั่นเองค่ะมาติดๆกับฝั่งเกาหลีกันบ้างนะคะซุปกิมจิค่ะพอเราหยดลงไปบนเสื้อขาวเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทดสอบด้วยปากกาขจัดคราบตัวนี้ค่ะ บอกเลยว่าขึ้นฟีดบ่อยมากซื้อเองตำเองนะคะเพราะยังไงก็ได้ใช้แน่นอนปากกาจะเป็นหัวแบนนะคะ บีบออกมาเนี่ยจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะ sis บีบน้ำยาลงไปบนเสื้อนะคะ แล้วก็ใช้ปลายปากกาถูขึ้นลงได้เลยค่ะคราบสลายแล้วก็ใช้ทิชชู่เปียกมาเช็ดซ้ำค่ะและนี่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
sis เป็นไงล่ะคราบออกไวออกจริงต่อกันที่หม่าล่านะคะ
มัน
เอาจริงป้าคือซื้อปากกานี้มาเพราะสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าชอบกินมากแล้วเราก็ถูวนไปเลยค่ะ
เนี่ย
เอาจริงมันสะดวกอยู่นะ แต่เอาจริงคืออยากให้เขาทำไซส์ใหญ่ออกมาเลยค่ะ เพราะว่ากินเยอะแบบพาท่าทางจะหมดไวแล้วคือ feel ตอนใช้อะมันรู้สึกเหมือนได้ซักผ้าขนาดจิ๋วอะทุกคนอันนี้คือคราบพะแนงนะคะพัดจะถูเฉพาะตรงกลางให้ดูค่ะทุกคนคือคราบมันออกอย่างนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์หลังขจัดคราบอาหารทั้งสี่นะคะ
และ เนี่ย ค่ะ
ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ sis นี้ตอนทานอาหารกลางวันก็ไม่ต้องกลัวว่าเสื้อจะเปื้อนอีกต่อไปค่ะ
คราว